อย่าเพิ่งจบได้ไหม อยู่ก่อน คุณผู้ชม สวัสดีครับผม ได้เวลาความสนุกกับนิวหนวดแล้วนะฮะ ในสดๆบทไม่มีครับผม ตอนนี้เศร้ามาก เพราะว่าละครทานตะวันสีเพลิงเนี่ยนะฮะ จะเสนอให้ชมเป็นตอนจบเย็นนี้แล้ว โอ้โห บอกเลยว่าพีคมากเลยจริง ๆ นะฮะคุณผู้ชม นี่แม้ว่าจะเป็นตอนจบแล้ว แต่ว่านิวหนวดมีความสนุกส่งท้ายของละครเรื่องนี้มาฝาก บอกเลยว่า happy แบบจุกๆ ไปชมเลยครับ อยากให้พูดถึงความประทับใจหรือว่าฉากประทับใจในละครเรื่องนี้หน่อยครับ
ของหนูว่าฉากบู๊เลย เพราะว่าเราได้ทำอะไรที่เราไม่เคยทำ
ฮะ
แล้วเราก็มี partner ที่ดีก็คือพี่อั๋น
โอ้โหทีมงานช่วยหาอะไรมาดึงหน่อยเพราะว่าชิงชมตลอดเลยอ่ะ
เย็นนี้กินอะไรดี
พี่พูดแล้วนะนี่พี่อ้นอ่ะบอกว่าจะชวนหนูไปกินข้าว3 ปีแล้วยังไม่ได้พาหนูไปกินเลยนะ
แสดงว่ามี partner ที่ดีก็คือประทับใจฉากบู๊เนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่านี่ก็เป็นละครแบบแอคชั่นที่ได้ลงแบบเต็มตัวเรื่องแรก
ของอันน่าจะมีแค่สองฉากครับก็คือฉากบอกรักกันกลางสายฝนแล้วก็ฉากจบเพราะว่าฉากจบนี่คือเราต้องเขาเรียกว่าอะไร
ครับ
improvise กันเองกลางทุ่ง
อ๋อเหรอ
ใช่
ทานตะวันอย่างเงี้ยครับ
แล้วฉากนั้นวิวสวยภาพสวย
วิวสวยวิวสวยครับภาพออกมาสวยมากแต่ความจริงคือคัน <laughs> ยุบยุบยุบไปหมดใช่
นะเพราะฉะนั้นต้องดูนะฮะตอนจบของละครเรื่องนี้เป็นฉากประทับใจของอั๋นนั่นเองนะฮะอยากให้พูดถึงความประทับใจของกันและกันหน่อยที่ได้ร่วมงานกันในละครเรื่องนี้ครับ
ครับ
ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่อั๋นแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้กลับมาร่วมงานกันอีกค่ะ
ขอบคุณครับก็อย่างที่ชิงบอกครับก็คือเราต้องทำให้ทุกคนอ่ะคือมีความสุขกับการทำงานอันก็พยายามบอกชิงว่าชิงไม่ต้องอะไรเลยนะพี่แบบสบายๆคืออยากจะทำอะไรอยากจะเล่นอะไรคุยกันก่อนแล้วเดี๋ยวสุดท้ายมันจะออกมาแล้วทุกคนมันจะมีความสุขกับการทำงาน
พอแล้วครับคุณผู้ชมไม่เศร้าแล้วนะฮะแม้ว่าจะเป็นตอนจบแต่บอกเลยว่าความสนุกครบรสแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมความดราม่ามีวันนี้ความตลกความเฮฮาก็มีอยู่เหมือนกันแต่บอกเลยนะฮะว่าหนึ่งสาวที่เกิดมากๆในละครเรื่องนี้ก็คือนี่เลยฮะสกาย มาเรียจ้าโอ้โห ออร่ามาแล้วนะฮะคุณผู้ชมบอกเลยว่าว่างๆในกองถ่ายเนี่ยชีก็คือเต้นตลอดเลยนะฮะแต่ว่าจะเต้นอะไรยังไงบ้างใน TikTok ตามไปชมเลยครับ
ชวนเต้นทั้งวันนะ
อ๋อราชินี TikTok จ้า
ทั้งวันนะ
ใช่จ้า
ดู
แล้วใครจะกล้าไฟกับเธออ่ะ
นี่ขนาด ใส่แมสนะเล่นหน้าเล่นตาแบบทะลุแมสเลยอ่ะ
มันเป็นการออกกำลังกาย
ออกมาออกกำลังกายเนาะ
ผมชอบคลิปเขาที่เขาเต้นริมถนนนะ
เฮ้ยอันนั้นแบบสุด
นั่นแหละ คือแบบ
นี่พี่วินนี่มองเต็มเลยนะ
เลือก location ยังไงเวลาเต้นสกาย
ก็ตามเพลงอะค่ะ
อ๋อตามเพลง
ใช่
แต่ TikTok เขาพีคมากนะช่วงเนี้ย
ไอ้นี่ไอ้ทำกับข้าวอะค่ะแตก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 
เพลงอะไร
อ๋อ
แครกแครก
แครกแครก อ๋อที่สับหมูสับหมูได้มาจากไหนอะไรพวกนี้หรือมาเอง
เกิดมาก็เต้นเลย
แสดงว่านี่คือเป็นความสดใสของกองถูกต้องไหม
ใช่ครับใช่
เวลามีอะไรโยนอะไรก็คือเล่นหมดหรอ
ได้อยู่
อ๋อได้อยู่ได้อยู่
มันเหมือนเป็นตัวสีสันมากกว่าเพราะว่าช่วงที่เราถ่ายเนี่ยเราอยู่ในช่วงโควิดแรกๆไงเราก็ยังแบบทำอะไรกันไม่ถูก
เอาเป็นตัวสีสันเนาะ อ๋อ เออ
พอสกายเขามาทุกคนก็ยิ่งทำอะไรกันไม่ถูกอย่าง
ก็แสดงว่าเป็นคนโป๊ะและโก๊ะหนึ่งคน
ใช่
นั่นเองนะ อย่าลืมนะฮะคุณผู้ชมความสนุกส่งท้ายเย็นนี้ตอนจบของละครทานตะวันสีเพลิงนะครับ 18:45 น.ทางช่อง 7 HD ส่วนตอนนี้นิวหนวดต้องลาไปแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ